สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับนะ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็เช่นเคยนะครับพี่ๆรายการละ500 บาททุกรายการเลยนะครับนะรบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะถูกใจเมื่อไหร่ปิดได้ทันทีเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวมาเริ่มนะครับองค์ที่1นะครับ <coughs> องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆ นี่ครับโอ้โหเนื้อแกร่งนะครับพี่ๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหองค์นี้นะครับมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับพี่ๆนะมีแร่ตะไบทองด้วยครับ <coughs> เดี๋ยวอนุญาตลงกล้องเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับโอ้โอเคทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับแร่ตะไบทองนะครับพี่ๆมีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเขียวเนาะเม็ดแดงนะครับมีหมดเลย แล้วขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับขอบข้างนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับหลังจะเรียบนะพี่นะหลังจะค่อนข้างเรียบเลยนะ นี่ครับ รายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับ <coughs> องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับเนื้อหนึกนะครับพี่โอ้โห นี่ครับมีพวกคราบไขนะครับพี่ๆนี่ นี่ครับพี่พิมพ์เส้นด้ายนะครับนะพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับคราบไขคราบกุธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆครับ ชื่นชอบยังไงนะครับนะ ทักไลน์นะครับพี่หรือโทรมาได้เลยนะครับนะ นี่ครับโอ้โหเม็ดผงดำนะครับ รายการที่2นะครับพิมพ์เส้นด้ายครับ ต่อไปครับรายการที่3นะครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆโอ้โหเนื้อหานะครับเก่ากึกเลยนะครับพี่ๆนี่ด้านหลังนะครับมีการยุบการย่นนะครับ อันนี้ คราบไข่คราบลาเนาะเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับโอ้โห คราบไข่คราบลานะครับพี่ๆนี่เห็นไหม พระเนื้อหาเก่านะครับนี่ดูเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เนื้อยุบเนื้อย่นนะครับพี่ๆนี่ ดูครับคราบต่างๆเยอะมากเลยเนาะเนี่ยคราบไข่คราบปลาคราบแคลไซต์นะครับ รายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับนี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะองค์นี้นะครับมีเห็นเส้นบังคับพิมพ์ค่อนข้างชัดเลยเนาะ เนี่ยครับ มาด้านหลังก็โอ้โหหนึกนุ่มนะครับพี่ๆครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับพี่เกตทะลุซุ้มนะครับนี่ผงเม็ดมวลสารนะครับโอ้โห นี่ครับซุ้มนี่ก็มีการยุบหดเนาะ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โห รายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับพี่เป็น พิมพ์พระประธานเนาะ น่าจะฝากกุหรือเปล่าไม่แน่ใจครับพี่องค์เนี้ยครับคราบกุเต็มเลยนะครับ นี่ครับแต่พุทธศิลป์องค์นี้นะครับค่อนข้างล่ำเนาะเห็นไหมแขน ดูใหญ่เนาะเนี่ยพระพักตร์นี่กลมเลยนะครับ เนี่ยครับพุทธศิลป์จะค่อนข้างอวบนะครับพี่ๆอวบอิ่มเนาะเส้นใหญ่ฐานใหญ่นะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์เนาะที่น่าเก็บนะครับ นี่ครับพี่คราบผุเดิมๆนะครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆคาบไข่คาบลานะครับ รายการที่5นะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่6นะครับนี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โหเนื้อสวยนะครับพี่ๆนี่ เนื้อแกร่งนะครับนี่มีแตกลายงาเนาะ นี่ครับพี่เนื้อแตกลายนะครับชามสังคโลกนะครับพี่ๆครับโอ้โห แตกลายชามสังคโลกนะครับพี่ๆนี่ เม็ดเขียวนะครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับขอบข้างนะครับมีรอยครูดนะครับพี่ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะพี่เนาะเนี่ยมีรอยแตกลายนะครับ นี่ครับพี่ๆเนื้อโอ้โหนี่เห็นไหมตรงนี้ก็ดูหนึกตรงนี้ก็ดูแกร่งนะครับโอ้โหเนื้อสวยๆนะครับพี่ๆ รายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับนี่ครับพี่ องค์นี้นะครับพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โหเนื้อหนึกแกร่งนะครับ พี่ๆดูครับในด้านหลังนะครับ โอ้โหเนื้อเก่งๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับขอบข้างนะครับโอ้โห เป็นรอยครูดเนาะรอยครูดตัดนะครับพี่ๆเนี่ย นี่ครับด้านหลังนะครับ รายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ พระประธานนะครับนี่พุทธศิลป์นะครับล่ำๆเลยนะพี่เนาะ คาบไข่นะครับคาบกุเต็มเลยครับพี่ๆครับตรงนี้ครับ เนี่ยครับ นี่ครับพี่ๆสวยนะครับสวยมากเลยครับพี่ๆนี่องค์พระนะครับจะดูเนื้อนะครับเนื้อในเนี่ยจะดูแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เนี่ยครับ นี่คือโซนแก่น้ำมันตังอิ้วแล้วมีพวกคราบไข่คราบกุนะครับพี่ๆนี่ครับ รายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9นะครับ องค์นี้ครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ <coughs> นี่ครับองค์นี้นะครับเนื้อแห้งนะครับพี่นะเนื้อแห้งมีคราบกุเลยนะครับเนี่ยโอ้โห คราบกุบางๆนะครับน่าจะเป็นบางหุ่นพรมนะพี่นะองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหพี่ๆดูครับคราบกุนะครับพี่เต็มเลยครับพี่นี่ อันนี้คือแบบคราบกุบางๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับพี่พระเก่าสวยคลาสสิกเลยนะครับผมนี่ พระกุดูง่ายนะครับนะพระกุดูง่ายนะครับพี่ๆ รายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆโอ้โหองค์นี้ครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังก็มีรอยยุบรอยย่นนะครับ <coughs> โอ้โหหนุกนุ่มดูแล้วนะครับละมุนตามากเลยนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับโอ้โห โอ้โหนี่ครับพี่ๆอันนี้ครับนี่เห็นไหมรอยยุบหดของมวลสารนะครับเนี่ยนี่ครับยุบหดไปแล้วครับพี่ๆดูเนื้อในนะครับนี่ครับ มวลสารนะครับพี่ๆเต็มเลยครับ นี่ครับรอยยุบรอยหดนะครับพี่ๆ รายการที่10นะครับ ต่อไปครับรายการที่11นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะนี่ครับ โอ้โหพี่ๆดูด้านหลังครับ องค์นี้นี่มวลสารนะครับค่อนข้างจัดเลยครับพี่ๆครับ เนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับ นี่แล้วเนื้อนะครับพื้นกายภาพของพื้นผิวพระนะครับ ดูแล้วค่อนข้างมีความแห้งเนาะ แห้งแกร่งนะครับพี่ๆเนี่ยโอ้โห นี่ครับพี่เศษไม้เศษธูปเนาะ รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆโอ้โหองค์นี้นะครับพี่ แร่เยอะมากนะครับนี่เม็ดแร่เยอะมากนะครับนี่ครับโอ้โห ดูแล้วนะครับด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับเม็ดพระซุ้มคอนะครับพี่นี่เป็นก้อนเลยเนาะเนี่ยเห็น4ก้อนเลยครับพี่4เม็ด4ก้อนนะครับ เนี่ยครับพี่โอ้โหมีเส้นแซมนะครับองค์นี้นะพี่เส้นแซมนะครับระหว่างฐานชั้นที่1กับฐานชั้นที่2นะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับหลังครับโอ้โหดูครับพี่ๆดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับพี่ๆเม็ดแร่ต่างๆนะครับเยอะมากนะครับเยอะมากเลย เนี่ยครับ รายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13นะครับ องค์นี้นะพี่เป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนาะ นี่ครับโอ้โหพิมพ์นี้นะครับไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับพี่ๆ นี่ครับเราดูเนื้อหานะครับโอ้โหเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนี่เนื้อนะครับหนึกแก่งนะครับ นี่พอ มีลายแตกนะครับพี่เนาะ นี่ครับพี่ๆเนื้อสวยนะครับนี่ครับรอยแตกลายนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับพี่ๆครับ ชื่นชอบยังไงนะครับนะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นหลังเรียบแล้วเนี่ยแต่ดูเนื้อหานะครับพี่นี่มี ความหนึกนะครับพี่นี่มวลสารนะครับละเอียดนะครับเนี่ย คือมวลสารเยอะนะครับนี่ รายการที่13นะครับพิมพ์เกตบัวตูมนะครับพี่ๆต่อไปครับรายการที่14นะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อตุบตับเลยนะครับพี่ๆนี่ หลังก็ยุบย่นนะครับ นี่ครับพี่ๆ เนื้อเก่าๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมพวกคราบแคลไซต์นะครับพี่คราบไข่นะครับ เนี่ยครับ วันนี้คือยุบลงไปเนาะเนี่ยเห็นไหมพี่เป็นหลุมนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นหลุมเล็กๆยุบย่นนะครับเราก็จะเห็น ในเนื้อพระเนาะเนี่ยเห็นไหม นี่ครับพี่ๆ รายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ นี่ครับโอ้โหพี่ๆเนื้อตุบตับเนื้อถั่วตัดนะครับ ที่พวกเซียนหลายคนพูดนะเนาะ เนี่ยครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่เคยกินถั่วตัดนะครับพี่ๆเนี่ยเนื้ออันนี้นะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหดูครับนี่ โอ้โห นี่ครับโอ้โหหลังนะครับพี่ๆตุ๊บตับนะครับเนี่ย นี่ครับรายการที่15นะครับ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์เจดีนะครับเนื้อหนึกเนาะเนี่ยมีคราบ แป้งนะครับโอ้โหนี่ครับ หนึกนุ่มนะครับละมุนตาเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับพี่ๆนี้คราบไข่เนาะเนี่ยเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่ๆเนี่ย โอ้โห นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆ นี่ครับ เนี่ยอันนี้เนี่ยเนื้อจะขาวๆออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับพี่ๆเนี่ยเหมือนจะแบบมีการเนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยเนาะเนี่ยครับโอ้โหเนื้อหนึกนุ่มนะครับพี่ๆสวยมากครับ รายการที่16ครับ ต่อไปครับรายการที่17นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานอกกระบอกนะครับพี่ลายปีกานะครับนี่ครับเนื้อเก่าแห้งแกร่งนะครับ นี่ครับพี่ๆหันหลังมานะโอ้โห ขอพูดตัดเป็นธรรมชาตินะครับ <coughs> นี่ครับโอ้โหนี่ครับพี่ๆคราบคงคราบ พวกคราบไข่เนาะเนี่ย นี่ครับโอ้โหขอบข้างนะครับรอยครูดนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆสังเกตนะครับเม็ดดำๆเนาะเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยนะครับพี่นี่ ผงขี้เถ้าใบลานนะครับเม็ดดำเม็ดเทานะครับโอ้โห เยอะนะครับพี่รายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่อกกระบอกเนาะ นี่ครับเนื้อโซนนี้นะครับพี่ได้มา กี่องค์ไม่แน่ใจนะครับผมเอามาลง EP นี้นะครับ นี่ครับบอกเลยว่าเนื้อเก่าถึงยุคนะครับพี่ๆครับ ดูจากกายภาพนะครับพี่ๆครับเนี่ยโอ้โห เห็นไหมครับเนี่ยคราบแคลทรงแคลไซต์นะครับคราบไข่นะครับ นี่ครับหลังก็มีการยุบการย่นเนาะเนี่ยเนื้อหนึกนะครับพี่ๆโอ้โห ครับรายการที่18นะครับ ต่อไปครับรายการที่19นะครับ นี่ครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โห อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะพิมพ์สองคลองเนาะน่าจะพิมพ์สองคลองนะครับพี่ๆเนี่ยอันนี้มี ดูนะมีคราบกุบางๆเนาะ ที่ผมเคยเอามาหลายรอบนะครับพี่ๆเนี่ยผม เวลาผมไปเหมานะครับเนี่ยผมเจอพระโซนนี้ผมก็จะเอาติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะครับเนี่ย นะครับดูเนื้อนะครับพี่ๆเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับเนี่ยจะมีความ หนึกนุ่มเลยเนาะหนึกนุ่มมีคราบไข่คราบกุนะครับเนี่ยโอ้โห แล้วพิมพ์แบบพิมพ์สวยด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมสันแข้งเราจะเห็นคมชัดนะครับ ชายจีวรนี่ครับ เนี่ยครับ ฐานคมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่ครับโอ้โหแล้วดูครับพี่เม็ดผงช็อกเม็ดผงพุทธคุณนะครับ เพชรใหญ่เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับพี่ๆนี่คือหลังนะครับหลังเป็นหลังเรียบเนาะ นี่ครับรายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับพี่ๆนี่ครับเนื้อเก่าๆนะครับมีพวกคราบฝ้าคราบแป้งเนาะเนี่ย นี่ครับโอ้โห นี่ พิมพ์เจดีย์นะครับพี่ๆครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับพี่ๆคราบแป้งนะครับโอ้โห นี่ครับสวยธรรมชาติเลยนะครับพี่นะสวยธรรมชาติเลยรายการที่20นะครับ ต่อไปครับรายการที่21นะครับ นี่ครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเนื้อหนึกนุ่มมากนะครับพี่ๆหนึกนุ่มนะครับนี่โอ้โหดูขอบข้างโคตรเลยครับ นี่ครับแล้วดูด้านหลังนะครับ เม็ดมวลสารเยอะมากๆนะครับเนี่ย ไม่รอช้านะครับนี่ครับพี่ๆเนี่ยโอ้โหเนื้อหนึกนุ่มนะครับนี่พี่ๆดูได้เลย นะครับดูที่องค์พระนะครับเหมือนแบบเนื้อจะเปียกๆนะครับสังเกตดีๆนะครับพี่ ความหนึก นุ่มนะครับเนี่ยเห็นไหมเหมือนเนื้อองค์พระยังดูเปียกๆเนาะ นี่ครับ นี่ครับเราดูนี่เห็นไหมครับขอบครูดนะครับ มวลสารเยอะนะครับเนี่ย นี่ครับขอบครูดนะครับพี่ๆหนึกนุ่มเลยนะครับนะ นี่ขอบก็ดูแล้วนะครับหนึกนุ่มนะครับ นี่ครับโอ้โห มวลสารเยอะมากๆนะครับพี่ๆ นี่ครับรายการที่21นะครับ ต่อไปครับรายการที่22นะครับ อันนี้ครับก็เลี่ยมกรอบพร้อมเดิมๆเลยเนาะองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆนี่ครับแตกลายนะครับ <coughs> นี่ครับมีแตกลายนะครับโอ้โหนี่ครับพี่ๆเนื้อสวยมากๆนะครับนี่เนื้อตุ๊บตับนะครับ อันนี้คือแตกลายจนดูแบบกลายเป็นเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับพี่ๆนี่เห็นไหม องค์นี้ครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับโอ้โหสันฐานคมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่ๆหนึกนุ่มนะครับนี่ครับที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ครับรายการที่22นะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับ นี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โห นี่ก็พร้อมกรอบเนาะนี่ได้มายังไงก็เอาไปแบบนั้นเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อองค์เมื่อกี้กับองค์นี้ครับได้มาจากบ้านเดียวกันนะครับพี่ๆนี่ครับดูเนื้อหานะครับนี่ คือดูแล้วพระพิมพ์สวยนะครับแล้วแบบ มีมวลสารครบตามตำราเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพระซุ้มกอแดงๆนู่นนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับเป็นหนังเรียบนะครับเนาะ โอ้โหนี่ครับพี่ๆ รายการที่23นะครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการที่24นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับอกกระบอกเนาะ องค์นี้นะครับ <coughs> สังเกตนะครับเนาะ เม็ดผงช็อกนะครับพี่ผงวิเศษนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับพี่เนี่ย ดูแล้วแบบเนี่ยครับเม็ดขาวๆนะครับพี่ๆเนื้อองค์พระนะครับมีความหนึกนุ่มนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับ นี่ครับพี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆอันนี้คือได้มาแบบนี้นะ ยังไม่ได้แกะกรอบนะครับพี่ๆเนี่ยโอ้โหดูครับพี่ๆผงช็อกนะครับผงวิเศษนะครับเต็มเลยครับ นี่ครับรายการที่24นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR Code สแกนหาได้เลยนะครับผม ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ